สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ไงเนี่ย
The Penguins World นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map อะไร
ไม่รู้
map Wacky Wheel นะครับทุกคน <laughs> ไปนู่น มันก็จะเป็น map ที่ให้
ไปทางไหน ไปเลยโอเคไปไปไป
ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งแบบนี้
ไปไป มันติด
<laughs> รอก่อนขออ่านแบบแนะนำแบบนี้ก่อน แบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะต้องแบบกลายเป็นล้อกิ้งกิ้งอย่างนี้นะ คนให้จำล้อเป็นล้อรถล้อจักรยาน แล้วให้กิ้งกิ้งไป
จักรยานมันมีสปริงแบบนี้ด้วยเหรอวะล้อรถที่มันติดแล้ว
ไม่รู้ เย้เก็บเหรียญ มันก็ดูง่ายนี่ map อื่นมันยาก นี่คือเป็น map สามัคคีที่ง่ายสุดเท่าที่เราเคยเห็น
โอ้ แน่ใจ
ใช่ทำไม
แน่ใจ
เฮ้ย
แต่ว่ามันไม่สามัคคีมันจะไม่สามัคคีตรงนี้
<laughs> รีบมาสิ คืนไม่ได้
ไปอยู่
ง่ายจะตายทุกคน
หมีก้ามันค่อยๆวาร์ปอ่ะ
วันนี้ก็มาอยู่กับ อีกคนหนึ่งนะครับทุกคนอยู่กับเติ้ลนะ วันนี้มาสองคน ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย เฮ้ยรถอย่าขวางอย่าขวาง
ทางนี้ทางนี้
จักรยานเขาจะซิ่งหนี
this way อ๋อ <laughs> ช่วยด้วย <laughs> โอ้ย
อ้าว
ไปทางไหน ไปทางโน้นไปนู้นไปนู้นไปนู้นไปทางโน้นตรงนั้นมีที่เกาะอยู่ไปเร็วไปเร็วโอ้ไม่ล่วงไปถึงด้านล่างเลย
ไปไปไป
โอเคทุกคน80 เมตรแล้วไปแล้ว แล้วใครเอาต้นไม้มาขวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เออเยี่ยมเลย
ทางนี้ด้านขวาด้านขวาใจเย็นก่อนใจเย็น
ไม่ใจเย็นแล้วจะไปก็จะไป
<laughs> ใจเย็น นะเหรียญหิวตังหิวตังหยุดหยุดหยุดหิวตัง
เดี๋ยวร่วงมากเลยอ่ะ
เย้
ด้านหน้าก็มีตังกะ
<laughs> เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ทางขวา ทางนี้
เราควรไปทางไหน
ทางนี้
เออทำไมเราไม่ไปทางซ้ายทางซ้ายน่าดูไปมากกว่า
มันไปยังไงมันทางตันมันบอกให้ไปทางขวา
กระโดดเอา
ลำบากกว่าอีก last plank แผ่นไม้แผ่นสุดท้าย
โอ้โห ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ซ้ายเหรอ
ไปทางซ้า
เฮ้ยเฮ้ยจะล่วงลงไปทำไม
ย
ไป
กระโหลกนี่เริ่มไปอีกแล้ว
หิวตังอ่ะ หิวตังอ่ะหิวตังอ่ะหิวตังอ่ะ หิวตังหิวตังอ่ะหิวตังจะเอาตัง ไม่เอาก็ได้
นี่ด่าข้างหน้ามีตังค์อีกเยอะเลยมั้ง
เย้เรามาถึง100 เมตรแล้วเดี๋ยวนึงนะ
นี่ไงนั่นมีตังค์
เต้นลองเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไหม
ไม่รู้ไม่รู้อะกิ้งไปนู่นแล้ว
เปลี่ยนเป็นรถยนต์ไหม
เอาดิ รถยนต์มันไม่ยากกว่าเหรอ
ไม่เป็นไรท้าทายดี ไปกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอานี่ไงไปแล้วไปไปไป
ไปไปไปลดความละ
ปล่อยรถไปอย่างนั้นแหละ
หลบเลเซอร์โอ๊ยต้องมาหลบเลเซอร์อีก
หลบเลเซอร์เราจะหลบทำไมล่ะ
หลบหลบ
เนี่ยเราก็ไปเลยโอ๊ยมันเจ็บนิดเดียวเอง
อ๋อ อ๋อ
ตังตัง
ไม่นึกว่ารถจะพังได้ไง เย่
รถบ้านไหนพังด้วยเลเซอร์บ้าง
โอ้ย <laughs> โอ้เหรียญสีม่วง เดี๋ยวนะอุ้ยเหรียญฟ้าเหรียญฟ้าตกล่องตกล่องช่วยด้วยล้อตกล่องล้อตกล่อง
ไป
<laughs> ล้อตกล่องล้อ
ใกล้ไหน
อยู่ด้านล่าง
กระโดดขึ้นมาก้า
กระโดดอะไรเออได้ละ โอเคไปเอาเหรียญฟ้า เหรียญสีฟ้า
ก้า เคลื่อนที่ดีๆนะ
หิวตังหิวตังค่ะเหรียญอีกอันหนึ่งโอเค
เคลื่อนที่ดีๆ
เอ้ยหิวตังหิวตัง
ข้างในก็มีตังค์ข้างในก็มีตังค์อย่างเงี้ยเลย ทางนี้มันน่าหวาดเสียวมากเลย
อะไรอ่ะ บอกว่ากดปุ่มเพื่อที่จะเปิดอะไรอ่ะ
แบบตัว
สงสัยน่าจะมีคนกดไปแล้วแหละ ไป ติดล่องล้อติดล่อง
ตังตัง
ตังตังตัง
ตังไป เปิดเปิดเอาเข้าไป
เพราะเราต้องไม่เป็นเหมือนเขาใช่ไหมโอ้
เออ
no เพิ่งพูดเองโอเคขึ้นมาได้ละ <laughs> มันจะมาติดมันจะมาชีวิตติดกันอะไรขนาดนี้ และสงสัย
ไม่เราติดอะเราติดเป็นกับรถเว้ย
ไหนเพราะเราต้องเอารถมาด้วยอ่ะ
ไม่รู้ดิ
กิ้งมาไม่ได้เหรอ
ไป ไป เร็ว
เฮ้ยขึ้นไป
ไปไป
เจ๊ฮันน่าอย่าขวาง เฮ้ยขึ้นมา
ขึ้นไปลงไปขึ้นไป
ขึ้นไปโอ้ยเราก็ล่วงอีกเติ้ลเออขึ้นมาได้ละ
ไป เดี๋ยว
โอ้ยล่วงอีกอันหนึ่งนะ
โอ้ยมันลำบากลำบนจะผ่าเลย
<laughs>
แบบนี้คนลำบากลำบน เรียน
คืออะไรละ
ไปไปไป
กดปุ่มเพื่อเปิดอ๋อเนี่ยสะพานตรงนี้มันขึ้นอยู่กดปุ่มเย่ขอบคุณเพื่อนมากนะที่กดให้เพราะเราไม่ต้องทำอะไร
รีบขึ้นเถอะ
มันก็มาสิ มัน <laughs> จะไปกดปุ่มทำไมล่ะเขากดแล้ว
เออนึกว่าไปทางนู้น
เอ๊บ เอ๊บ อะไรโอ้ย
ตกตกตก
เอ้ยกระโดดกระโดดกดกระโดดขึ้นมา
กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
ขึ้นมาให้ได้ ลากไว้อยู่
กระโดดแล้วขึ้นแล้ว
เออ เย่ได้ตังค์ด้วย
แบบคนลำบากลำบนเลย
<laughs> เออตัวลวกอีก <laughs> ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวลากลากอยู่
ไป
อ้าว
เอาแต่กด
ติดลม
shift lock กด shift lock แล้วหัน
ไม่มีตอนนี้ในมือถือ
<laughs> โอเคเดี๋ยวนึงนะขึ้นมาขึ้นมา
ลากขึ้นยังไงก่อนเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
เฮ้ย ข้างหน้าอะไรล่ะทางนู้น
เฮ้ยจะ
นี่ทางนี้
แล้วว่าเราต่างคนต่างเดินดีไหม
<laughs> ต่างคนต่างเดินไม่เอา เดี๋ยวนะรับของขวัญด้านขวาแป๊บเย่เล่น5 ทีได้มา50 เหรียญ
ไม่ต้องรับแล้ว
<laughs> จะรีบไปไหน
บอกแล้ว
ขึ้นมาขึ้น
ไม่ค้าง
ค้างไปแล้วเลย
ค้างติดอะไรไม่รู้
ขึ้นมา ขึ้น บอกให้ขึ้น
ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่
ไปทางนี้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  มาทางนี้
ขึ้นได้แล้ว
มาทางนี้เอารถขึ้นด้วย
ไม่ต้องขึ้นลงรถอะ
นี่ทางนี้
ปล่อยรถไปนี่แหละ รถไป
ไปได้
ข้าวจริงๆไม่ได้กินเลย
ทางนี้ไม่ใช่ถอยกลับไปหน่อย ก็รอหน่อยก็ได้นะ โอ๊ยแล้วก็ล่วงอีกละ
ไปไปไปก่อน
ล่วงเติ้ลช่วยด้วยขึ้นขึ้นขึ้นกระโดดจะค้างไว้อยู่กระโดดอยู่กระโดด
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยกระโดดไปอยู่
กระโดดอยู่ เรา
เร็วเร็วจะ
ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาเอา
ไป โอเคไปไปไป
อบอยเดอะทินทีอย่าชนระเบิด อย่านะเติ้ล
น่าชนได้ชนได้ไหม
ไหนอะก็โอ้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 
โอ้ เรื่องหรอปะ
คลามเดอะโลบ เติ้ลปีนเชือกปีนเชือกมานี่ปีนเชือกเติ้ล
ไป จะไปตรงนี้
ไม่
โอ้ย
โอ้ยเติ้ลโอ้ย
เออ เออ
เกือบล่วงทั้งคู่แล้ว ปีนเชือก เติ้ลเดินไปใส่เชือก ตอนนี้ง่ายกว่าเยอะ
ทำไมไม่เลยตรงนั้นอ่ะตรงนั้นน่าเลยเฮ้ยมีเหรียญ
รถนี่ก็ใหญ่เหลือเกิน เย้
ทำไมไม่เอาจักรยานล่ะจักรยานคันเล็กไง
ก็เดี๋ยวเอาจักรยานเอาเติ้ลหายโอเค พวกเราต้องถึงกี่เมตรวันนี้
อย่างน้อย1,000
อย่างนั้น 1,000
เออ
หรอ แค่นี้ก็7 นาทีนะ
เออ
คูณ10ไปดิจะให้เราเล่นเป็นชั่วโมงเลยไง โอ้ยเนี่ยแค่นี้มันก็
เออ
<laughs> ล่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอถึง200 เมตรเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจักรยานละ โอ้ยเดินยังไงเนี่ย
ลากไปลากไป ลากไปก่อน
เป็นตาเขหรือไงเนี่ย
เฮ้ยมีมะพร้าว มะพร้าวอ้วน
มีมะพร้าวมาเอา
เหมือนมึง มะพร้าวอ้วนเหมือนเพนกวินเลย
นะ
ที่มันกินปลาทูไปเยอะมากเลยโคตรเปลืองตังค์
ขึ้นมาเร็ว ไอ้
ไปไปไป
ล้อรถ
ก้าวก็ล้อรถเหมือนกันนะ
<laughs> ไปด้านนี้
เอาทางเรียบๆสิจะไปเอาทางขรุขระเพื่ออะไร
ที่ เย้ถึงแล้ว เย
เปลี่ยนเป็นจักรยานเถอะ
้ เปลี่ยนจักรยาน
รถโคตรเกะกะ
เลย เย้จักรยานเราเป็นล้อหน้า
รถไม่เห็นเกะกะเลย
ไป
ไปไปไป เออจักรยานง่ายกว่าเยอะเลยง่ายกว่ารถด้วย
ไปเร็วไปเร็ว อุ้ยตรงนี้หิมะ ตรงนี้หิมะจะได้เจอเพนกวินไหม เอา
ลากมาด้วย
<laughs> ก็ว่าไปไม่ได้
ขอกินข้าวก่อนได้ไหม
โอเคพวกผมกินข้าวเสร็จแล้วทุกคน
ไปไปไป รอบนี้พวกเราจะไม่ร่วงเด็ดขาด
<laughs> เพิ่งพูดไปเราล่วงแล้ว เอ๊ ขึ้นมาตรงนี้ เดินตรงๆนะ ห้ามล่วงนะ เพิ่งพูดไป โอ้ยขึ้นมา
ลากไปลากไป
snowman ยิ้มอยู่ ฮะ
จะลากไปข้างนอก
อะไรเนี่ย แล้วไปทะ
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป
โอ้โห
เย้เย้
โอเค
เฮ้ยมี snowman ด้วย
เดินดีๆ
น่าเอาหินกินจับเด็ก
สามัคคีคือพระ เพิ่งพูดไป
ค่ะมึงโง่กู
เราเพิ่ง
เลี้ยวไปกูเลี้ยวไปมันมีน้ำไม่ปัดจุดได้
แล้วก็เพิ่งจะพูดไป สามัคคีคือพลัง ไหนดูสิอะไรเนี่ย
แต่ว่า แต่เมื่อกี้คือความชิบหาย
สามัคคีคือพังเนี่ยรถเขาเนี่ยโอ้ยรถเกะกะมองไม่เห็น เดินดีๆแล้วจะเดินลงมาด้านล่างทำไมเนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะ
เดินดีๆฮึบ
ดิดิ
ฮึบ
ดิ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 
ไป กระดึบ กระดึบ
ดิดิ
กระดึบว้ากระดึบกระดึบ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 โอเค
โอเค
โอ้ยดูตรงนี้ดิ
เราว่าตรงนี้
โอ้ ย โอ้ยเพิ่งจะมาถึงเองก็ตกล่องแรกแล้วเหรอ
ให้เราเข้าไปก่อน
ได้ดูเขาตกล่องไปละคนหนึ่ง อะไร
ตอนเรารีบไปดีกว่า
เขา ไปปล่อยให้เขาติดล่องกันอยู่ตรงนั้นไปนั่นแหละ
เรารีบไปดีกว่าก่อนที่เขาจะมา
แต่นี้
นั่ง
223 เมตร เพราะเราใกล้จะ300ยัง
ตอนพวกเราใกล้จะชิบหายกันไง
อยากให้ถึง300พอถึง300เดี๋ยวก็ปิดคลิป ประมาณวันนี้300 เมตร
เออ ไป เชื่อเต้นได้ว่ารอบนี้เราปลอดภัยแน่นอน
ไปทางนี้ เวเว เว เวเว
ปิดคลิปจบ
ยัง
ปิดเลยไม่ หาได้แล้วไอ้เกลียดแล้วเนี่ย เออ
โอเคครับตอนนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมี part 2มาต่อไป400 เมตร
บอกแล้วมันคือความชิบหายสามัคคีคือความชิบหายเนี่ยชิบหายจริงๆมี
วีกลับมาถึงจุดเริ่มต้นเลย
แบบ
รับของรางวัลฟรีดีกว่า ไม
อ่า
่ โอ้โหดูเล่นเกมนี้มา แบบ20 นาที
มีแต่ความชิบหาย
โอเคครับไปแล้วครับบาย